สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกรหัสแล้วนะครับ มีสองคนที่คอมเมนต์นะครับ แต่จะมีหนึ่งคนเป็นผู้โชคดีนะครับ คนแรกก็คือคุณนี่นะครับ คุณอเลนโตวอซีนะครับ และคนต่อไปก็คือคุณ SRW Game Z นะครับ เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่กันที่หน้าสุ่มแล้วนะครับ เป็นเว็บสุ่มเกมของเรานะครับ ก็มีสองคนนะครับ คุณโตมอนกับคุณศิลาวิกนะครับ เรามาสุ่มกันเลยนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ คุณโตมอนก็เป็นผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทักเฟซเขาไปเลยนะครับ